ครับวันนี้ผมจะพาท่านมาที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ลำไยพันธุ์อีดอจากจังหวัดลำพูนนะครับ พาณิชย์จังหวัดขอนแก่นได้นำมาจำหน่ายที่นี่ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ บอกว่าวันนี้นำมา สามพัน กิโลกรัมด้วยกัน โดยที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นวันนี้นะครับ ก็มีเกษตรกรชาวสวนลำไยจากจังหวัดลำพูน ได้นำลำไยพันธุ์อีดอ มาจำหน่ายบริเวณโรงจอดรถยนต์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนที่สั่งจองไว้ทยอยมารับลำไย กันอย่างต่อเนื่อง ผมได้สอบถามนายชัยเจต
สดก็
จันอักษรพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นก็บอกว่า
ใครสนใจก็แวะ
เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไย เพราะว่าปีนี้ผลผลิตลำไยออกสู่ตลาดจำนวนมากครับ
วันนี้เป็น ลำไยจากจังหวัดลำพูนนะครับ มาถึงเมื่อเช้านี้เองฮะส่วนใหญ่ก็จองไว้เยอะแล้วนะ ส่วนจะมา walk in เนี่ยวันนี้ก็อาจจะมีอยู่แค่สักแปดสิบตะกร้านะฮะแต่ walk in นะฮะต้องรีบๆมานะ
โดยราคาจำหน่ายนะครับ ตะกร้าใหญ่ สิบ กิโลกรัม สามร้อยเจ็ดสิบ บาท และตะกร้าใบเล็ก สาม กิโลกรัม หนึ่งร้อยสิบห้า บาท
วันนี้มาอุดหนุนลำไยของพาณิชย์จังหวัดที่ช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ รสชาติหวานมากเลยค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่สมใจอย่างที่เราเห็นกันจริงๆเลย ภาพตรงปกไม่จกตานะคะ
และนอกจากเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยในพื้นที่ภาคเหนือที่นำมาจำหน่ายที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ในพื้นที่ขอนแก่นเองพุทรานะครับที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ก็เป็นแหล่งปลูกพุทราขนาดใหญ่ ปีนี้ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมาก และยังไม่มีตลาดรองรับ ดังนั้นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น จึงช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนพุทรา พุทราสามรสพันธุ์โบราณนะครับ ชุดเล็ก สี่ กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาท ชุดกลาง สิบ กิโลกรัม สองร้อยห้าสิบ บาท และชุดใหญ่ ยี่สิบ กิโลกรัม สี่ร้อย บาทนะครับ และก็นี่คือบรรยากาศในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยจากจังหวัดลำพูน และพุทราที่หนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ล้นตลาดแล้วตอนนี้ ทุกอย่างเลย ใช่